จะพาคุณผู้ชมไปชมน้องเป็ดชื่อดังจากนิวยอร์กนะคะ ชื่อว่าวิงเคิลค่ะ ซึ่งน้องเป็ดตัวนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีชื่อเสียงมากๆนะคะ แล้วก็เคยสร้างความฮือฮาในลองไอซ์แลนด์มาราธอนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้วยการจบมาราธอน The Kiss วัน เค มาราธอนได้ในเวลา สิบแปด นาที หก วินาที โดยหลังจากที่มีการโพสต์วิดีโอของเจ้าวิงเคิลลง TikTok นะคะ ก็มีผู้ชมมากถึง แปด ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเจ้าวิงเคิลก็กลับมาวิ่งมาราธอนอีกครั้งนะคะ พร้อมกับรองเท้าคู่ใจสุดน่ารักนะคะ ใครเห็นก็เอ็นดูเจ้าวิงเคิลนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยให้กำลังใจกันใหญ่เลยนะคะ ย้อนกลับไปถึงประวัติของเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้กันหน่อยค่ะ เจ้าวิงเคิลเกิดในวันที่ เก้า กันยายนนะคะ เก้า เดือน เก้า นะคะคุณผู้ชมในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ส่วนจุดเริ่มต้นของการวิ่งมาราธอนของวิงเคิลเนี่ยมาจากเจ้าของเนี่ยเห็นว่าวิงเคิลเนี่ยชอบวิ่งตามเจ้าของอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เขาฉลาดมากไม่ต้องใส่สายจูง เขาก็วิ่งตามได้นะคะ แล้วก็วิ่งตามงานพาเหรดหรือไม่ก็การแสดงสินค้าเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะ ด้วยความที่เขาวิ่งได้ไกลเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าของเห็นทางที่จะให้น้องเนี่ยได้ลองมาวิ่งในงานวิ่งมาราธอนดูนะคะ ซึ่งการที่ทำวิดีโอแบบนี้เนี่ยเจ้าของเขาก็บอกว่าเป็นการบันทึกการผจญภัยของเธอนะ แล้วก็เป็นการที่ทำให้เห็นว่าเจ้าเป็ดเนี่ยฉลาดแล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตในชีวิตประจำวันโดยธรรมชาติอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเขามีความสุขกับการชื่นชมน้องวิงเคิลด้วยนะคะ ถามว่าน้องวิ่งได้นานขนาดไหนนะคะ ก็จะวิ่งได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร แล้วก็จะหยุดจิบน้ำนะคะ แล้วพอวิ่งปุ๊บเนี่ยเจ้าของก็จะให้จิบน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ สิ่งที่ยากก็คือว่าการเก็บรักษา footage นี่แหละค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าถามว่าความความคุ้นเคยของคนเนี่ยน้องก็จะคุ้นเคยกับคนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะคะ เรียกได้ว่าสิ่งที่เจ้าของให้ความสำคัญก็คือการที่ผู้คนยอมรับเจ้าวิงเคิลอย่างที่ควรจะเป็น และนี่คือเรื่องราวสุดแสนสุดยอดของน้องวิงเคิลเจ้าเป็ดนักวิ่งมาราธอนนี่แหละค่ะ